Welcome to Thailand, Miss Universe 2023. Bienvenida a Tailandia. ต้อนรับนะคะโดยการแสดงโขนเอกชนรุ่นจิ๋วจากคณะเอกชนการละครนะคะ ซึ่งใครอยากจะชมโขนจากน้องๆอีกนะคะ จะไปแสดงที่ Miss Universe 2023 ค่ะ คุณเชย์นิส ปาลาซิโอสค่ะ Welcome to Thailand. Please take your seat. เอาละค่ะก่อนที่เราจะคุยกันกับเชย์นิสนะคะ Before we talk to คุณเชย์นิส also welcome our translator ขอเชิญคุณล่ามของเรานะคะ คุณเบญจมาศวงศาคุณเจี๊ยบนะคะ เพราะว่า สเปนนี่ดิฉันก็ไม่ได้เอกเลยนะคะเดี๋ยวต้องให้พี่เจี๊ยบช่วยแปลนะคะ ขอบคุณการแสดงของเราด้วยปรบมือดังๆอีกครั้งนะคะสำหรับโขนเอกชนรุ่นจิ๋วจากคณะเอกชนการละครนะคะย้ำอีกครั้งไปเจอน้องๆได้เซ็นทรัลพระราม3 6-8 เมษายนนี้นะคะ ดูสิตัวเล็กตัวน้อย เก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะลูก นะคะก่อนที่เราจะพูดคุยกับคุณเชย์นิสนะคะ Before we talk to you, Sheynnis, please allow us to talk a little bit with our executive นะคะขอคุยกับคุณดรนักอีกทีนึงค่ะ นี่เซอร์ไพรส์
เต้นมากครับ
คนไทยและต่างชาติด้วยเชนิสมาเมืองไทยทำไมถึงเลือกเชย์นิสคะมาเป็นนางสงกรานต์ปีนี้
ครับใช่ครับใช่ครับ เรามีเป้าหมายที่จะ เรียกว่าเอาสงกรานต์ไทยไประดับโลกคือ bring Thainess to the world นะฮะประเด็นเดียวคือเราต้องมี brand ambassador นะฮะเราต้องเอานางสงกรานต์ระดับจักรวาล มาที่ประเทศไทยนะนั่นเป็นสาเหตุที่เราเชิญคุณเชย์นิส ปาลาซิโอสเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมาเมืองไทยนะเป็นครั้งแรก
ค่ะครั้งแรกเลยนะ คะ
That your first time in Thailand
Right?
นะ
Is this your first time in Thailand?
สวัสดีค่ะ Thailand.
ไม่ใช่ครั้งแรกเราอยู่มานานแล้ว
พูดไม่ได้
ฉันชื่อ เชย์นิส ปาลาซิโอส your Miss Universe 2023. And yes, it's my first time visit Thailand, but nonetheless, I'm so happy to be here and so excited to learn more about the Thailand culture, the tourist spot, and for sure, the Thai food. <laughs>
นะคะพี่เจี๊ยบไหนๆมาแล้วพี่
ได้เลยค่ะคุณเชนิส
พูดอังกฤษสักงั้นเห็นไหมเกินได้ทุกภาษาภาษาไทยอีกนิดหน่อยด้วย
พูดเป็นภาษาอังกฤษ ได้
พี่เจี๊ยบคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะคุณเชนิสนะคะก็สวัสดีนะคะและแนะนำตัวเป็นภาษาไทยแล้วก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทยแต่ว่าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแน่ๆนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะก็อยากที่จะลิ้มลองอาหารไทยด้วยนะคะ
So you arrived yesterday, right?
Yes, we arrived yesterday. All the Miss Universe organization from the headquarters in Mexico, Mr. Mario, my manager Katia, and the audiovisual producer Tony. We happy to be here, and for sure, thank you for inviting me. Enjoy this beautiful experience and CentralPattana as Miss Songkran. Miss Songkran.
Miss สงกรานต์
Songkran. <laughs>
น่ารักมากค่ะ
คุณเชนิสนะคะก็มาถึงเมื่อวานนี้นะคะพร้อมกับทางทีมงานของทาง Miss Universe Organization นะคะซึ่งก็มีผู้บริหารได้เข้ามาร่วมในงานแถลงข่าววันนี้ด้วยนะคะและในโอกาสนี้นะคะคุณเชนิสก็ขอขอบคุณทางเซ็นทรัลพัฒนามากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสเรียนเชิญคุณเชนิสให้มาร่วมเป็นนางสงกรานต์นะคะสำหรับงานเทศกาลสงกรานต์นี้
ครับก็อย่างที่เรียนท่านแขกผู้เกียรติท่านผู้สื่อข่าวครับว่าการที่เราจะโปรโมท
ค่ะ
Thainess to the world เนี่ยนะฮะเราต้องมี World Iconic นะฮะเข้ามาช่วยในการที่จะโปรโมทเราถึงเชิญคุณเชนิสเนี่ยมา
ค่ะ
แล้วก็พอเรามีงานใหญ่ๆนะฮะเรามีกระแสที่จะทำงานสงกรานต์ของเราเนี่ยให้ไปสู่ระดับทั่วโลกเนี่ยนะฮะคุณเชนิสเนี่ยมีคนติดตามใน Instagram ใน IG เป็นล้านคนหลายล้านคนมากเลย อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่าเราสามารถจะช่วยเผยแพร่ได้ แล้วคอนเทนต์ดีๆของเราที่เราทำทั้งงานวัฒนธรรมไทยนะฮะงานไทย rhythm ของพี่โจ้หลายๆอันเนี่ยเราคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการประกาศให้โลกรู้ครับว่าคนไทยมีของดี และเราต้องการโชว์นะครับ อันนี้มีความภาคภูมิใจนะที่เราได้เชิญมิสเชนิสมาที่ประเทศไทย
ค่ะดรณัฐกิจคะก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเรื่องของการร่วมโปรโมทนะคะกิจกรรมนี้นะคะผ่านนางสงกรานต์อย่าง Miss Universe 2023 ขออนุญาตแตะความเป็น Thainess ของเธอในวันนี้อีกสักนิดหนึ่งนะคะ So let's talk about Thai food first, okay? So have you tried any Thai food lately?
Yesterday we tried the Thai food and the name was Pad Thai. It's a
ผัดไทย
delicious food. So I start my Asia tour as the best way
อื
with the Thai food.
ม
But for sure, I want to try more Thai food. And I know that the Thai food is known like a food, a patient foods. Yes? A heaven.
Heaven,
A heaven.
Paradise.
Yeah, paradise food.
<laughs> ค่ะเอา food นะคะ
Yes.
คุณเชนิสนะคะก็ได้ลองอาหารไทยแล้วนะคะเมื่อวานได้ทานผัดไทยนะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นการที่จะรู้จักวัฒนธรรมอะไรเนี่ยก็ผ่านอาหารเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแต่ว่าเธอก็อยากที่จะลองอาหารมากกว่านี้ด้วยนะคะเพราะได้ยินข่าวมาว่าที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าดินแดนสวงสวรรค์แห่งอาหารนะคะก็อยากจะทดลองทานอาหารหลายๆจานเลยค่ะ
I would like to hear you speak in Spanish too, a little bit. If I would like you to promote, bring Thainess to the world, especially food like Pad Thai, like they are watching now around the world, how would you say about Thai food?
Hola a todos, estoy hablando ahora en español. Realmente estoy emocionada de estar en su país, en su tierra natal, Thailand.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันพูดเป็นภาษาสเปนนะคะ แล้วก็ดิฉัน มีความดีใจมากๆยินดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้อยู่ในมาเที่ยวเมืองไทยค่ะ
Ansiosa, emocionada y feliz de conocer más de su hermoso tesoro, Thailand, por supuesto, Bangkok.
แล้วก็ดิฉันรู้สึก อยากที่จะรู้จักนะคะประเทศไทยให้มากๆ แล้วก็เป็นประเทศที่สวยงามนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครค่ะ
Gracias por la maravillosa invitación de ser Miss Songkran.
แล้วก็ดิฉันขอบคุณนะคะที่ได้เชิญดิฉันให้มาเป็นนางสงกรานต์ของปีนี้ค่ะ
A través de la plataforma de Miss Universo y por supuesto mis plataformas digitales, estamos contentos de que el mundo conozca más acerca de este maravilloso festival.
แล้วก็ผ่านแพลตฟอร์มของ Miss Universe นะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มส่วนตัวของคุณเชย์นิสเองนะคะ เขาเนี่ยอยากจะส่งสารไปให้ทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักกับเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
De su maravillosa religión, cultura y por supuesto su hermosa gente.
และอยากจะให้ทุกคนในโลกเนี่ยได้รู้จักถึงศาสนาวัฒนธรรม แล้วก็ผู้คนที่เป็นมิตรของคนไทยค่ะ
Es momento de celebrar el Año Nuevo en Tailandia.
และก็เป็นโอกาสพิเศษที่สุดเลยนะคะ ที่จะได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่ของประเทศไทยด้วยค่ะ
ปรบมือค่ะ
I want to invite you to enjoy with me this beautiful experience and save memorable memories that Thailand people and the country Thailand want to give us, and the beautiful festival Songkran 2024 to start a new beginning, a new year 2024.
Thank you ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ มานะคะ
No más naka.
ต้องมานะคะ
Ton manaka.
มาเที่ยวที่เซ็นทรัล
Maka
เที่ยว
มาเที่ยว
เที่ยวที่
เที่ยว ที่
เซ็นทรัล
Central.
เย้ น่ารักมากๆค่ะคุณเชิญคุณ